พูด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 ดีแต่พูดแต่บางคนเห็นแล้วก็น่าขำอีกคนหนึ่งทำอีกคนหนึ่งพูดคนทำทำมันแทบตายสิ่งที่เขาให้ก็ได้แต่คำพูดเขาติดหนี้แล้วพูดเอาพูดเอาพอติดหนี้เขามันไม่เอามาพูดไม่เมาแล้วไม่เอาไม่กล้าพอเมาขึ้นมามันทั้งด่าทั้งพูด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 ไม่ดีไม่เอาไม่พูด จะพูดจากคนพินิจคิดดูก่อนอย่ารีบร้อนพูดออกไปมันจะไร้ผลอาจกลับกลายมีเรื่องมันจะเสียคนต้องอับจนเพราะวาจานั้นพาไป การพูดจาอะไรไปควรจะใคร่คิดถนอมจิตถนอมใจไม่เสียหายพูดจาดีไม่มีวันจะอดตายจะสุขสบายด้วยวาจาไม่พาจนอันการพูดจาให้สร้างสรรค์นั้นดีแน่จะสุขแท้พูดจาดีมีเหตุผลการพูดจาฟังระรื่นชื่นกมลจะส่งผลพาไร้ทุกข์สุขอุราอันมนุษย์สุดนิยมอยู่ที่ลมปากจะดียากโหยหิวเพราะชิวหาแม้พูดดีมีคนเขาเมตตาจะพูดจาจงปริก็ให้เหมาะพลันอันคำสอนศาสดาก็ยังว่าไว้ให้เราใช้วาจาอย่าหุนหันพูดอ่อนน้อมถ้อยวตีที่ลำนันเพื่อสร้างสรรค์สังคมอุดมการณ์ท่านพูดจาว่าไว้ได้กุศลผลบุญล้นสูงค่ามหาศาลท่านพูดจาปราศัยไว้เนิ่นนานผู้เชี่ยวชาญอัลลาดิสลิขิตไว้ข้อที่หนึ่งการพูดจาให้สลามงามยิ่งนักทั้งรู้จักไม่รู้จักให้รักใคร่เป็นสิ่งนำผลบุญอบอุ่นใจพบแห่งใดผู้สลามกันและกันข้อที่สองน้องพี่มีพันธะไม่เลยละจำไว้ฝ่ายยึดมั่นการพูดจาและเยี่ยมเยียนประจำสิ่งสำคัญเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีที่มีมา ข้อที่สามพูดจาสระกอให้ไพเราะงามเหมาะสมโลกชื่นชมการเกื้อหนุนสูงคุณค่าผู้ยากไร้ได้ปลาบปลื้มได้ลืมตาเพราะเกิดมายากจนไร้คนมองท่านไม่เคยก่นสำรากกระดากหูไม่พูดขู่ว่าใครให้หม่นหมองท่านได้แหล่แนะแนวทางตามคันลองท่านไม่ต้องสร้างศัตรูเหมือนผู้ใดจึงขอฝากเตือนเพื่อนทั้งหลายไว้ตรงนี้ถึงคนที่ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ทำปากเก่งข่มเหงไม่เกรงใครอนาคตต่อไปก็จะมืดมัวเที่ยพูดจาว่าคนอื่นเขาเลวร้ายไม่มองกายสุขทีว่าจะดีหรือชั่วจะพูดจาอะไรชั่งใจตัวเลิกพูดชั่วสักทีดีที่สุดเรื่องนี้มันไม่มีอะไรก็ฉันตั้งใจอะไรที่อยากจะพูดเพราะว่าถึงคิดอยู่หลายทีเลยแต่งเรื่องนี้ออกมาเป็นเรื่องพูดขอฝากเอาไว้ด้วยด้วยกันขอบคุณทุกท่านที่ได้ฟังฉันพูดขอบอกกันไว้อีกทีคิดกันให้ดีก่อนที่จะพูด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 คิดแล้วพูดพูดพูดคิดแล้วพูดคิดก่อนพูดคิดก่อนพูด ขอขอย้ำอีกสักทีขอย้ำอีกสักทีจะพูดจากันทั้งทีคิดให้ดีก่อนจะพูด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 คิดก่อนพูดก็ขอจบเรื่องพูดเสียทีขอจบเรื่องพูดเสียทีแต่ขอถามท่านอีกทีว่ามันมีอยู่กี่พูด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 มีกี่พูดครับพี่น้องครับช่วงนี้ผมขอพูดเรื่องค่าของคนนะเพราะเวลามันกระชั้นชิดนะคิดว่าคงไม่ไม่เกินสามนาทีนะฮะ คนเป็นสัตว์ประเสริฐเลิศที่สุด คือมนุษย์สัตว์รู้นามตามความหมายมีเกิดแก่มีเจ็บและก็มีตายก็คล้ายๆสัตว์ทั้งผองเห็นพ้องกันต่างกันก็แต่การกระทำและความคิดแยกถูกผิดไม่เห็นเป็นแบ่งสรรจึงเชิดหน้าชูตาสารพันค่าคนนั้นอยู่ที่คนทำตนงามเมื่อครั้งก่อนยังมีมาหยัดที่มัสยิดรถราติดคนนั่นตึงถึงล้นหลามเป็นมาหยัดที่มีชื่อระบือนามโด่งดังตามวงสังคมคนรู้ดีเชิญละแบมาพร้อมพรั่งทั้งเมืองหลวงใบแดงม่วงนำมาแจกสมศักดิ์ศรีละแบเปรมเจ้าภาพลืมลืมไปทีคนคนนี้ตอนที่อยู่ดูหน้าชังเขาไม่เคยสนใจเรื่องศาสนาก็ก้มหน้าหาเงินเพลอลืมหลังเขาไขว่คว้าหาชื่อเสียงความโด่งดังเขาหันหลังให้ศาสนาหน้าละอายวันต่อมาโต๊ะสีเยาะเวาะคนเฒ่าที่เคยเฝ้ามัสยิดจิตมั่นหมายคอยอาจารย์ตั้งปัดกวาดฝุ่นผงทรายต้องมาตายกลายร่างคืนสู่พระองค์ร่างของแกถูกคลุมด้วยผ้าผวยเก่านอนเปลือยเปล่าไร้คนแลเหมือนเศษผงตอนละหมาดอนาถจิตให้คิดลงคนมาส่งแกสิบกว่าหน้าเศร้าใจแกไม่มีเงินจะแจกแลกกับเขาต้องเงียบเหงาเข้ากูโบอย่างสงสัยมีแต่คุณงามความดีติดตัวไปก็ยิ่งใหญ่แล้วเราวะสีเยาะทันอันคำอินนาลิลลานะของแน่ปรากฏแท้แจ้งชัดในอัลกุรอานชีพของเรานั้นเป็นสิ่งองค์อภิบาลเมื่อเรียกขานก็ต้องคืนสู่พระองค์เช่นเดียวเราทุกชีวิตได้ถูกลิขิตชีพไว้ในประสงค์เมื่อถึงคราชีพลับดับลาลงร่างถูกปลงฝังลงยังพระสุธาจะเกิดเท่าไรเราก็ตายหมดตามกฎโลกทั้งสุขโศกทั้งร่ำรวยจนไม่พ้นหนาจะเร็วบ้างช้าบ้างต่างชีวาถึงเวลานอนแผ่เหลือแต่กายมาอย่างไรก็ต้องไปอย่างนั้นสุดรันทดเหมือนกันหมดไม่จีรังร่างทั้งหลายเงินไม่อาจจะอำนวยช่วยคลี่คลายซื้อความตายตันปีบช่วยชีพตน ทรัพย์สมบัติเราสะสมค่าไพศาลชีพวายปราณไม่พบปีมันก็ปีปนคนอยู่หลังหวังสบายขายแก้จนนี่แหละคนมีชีวิตพิษรอบกาย โอ้ชีวิตของเรานี้พี่น้องเอ๋ยมาลงเอยเมื่อสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหวเมื่อหมดลมครั้งสุดท้ายไม่หายใจธาตุลมไฟน้ำดินมันก็สิ้นตามนอนตัวแข็งแลสลดเมื่อหมดชีพเขานำลงใส่หีบสิบคนหามสู่กุโบร์สิ้นเชื้อเหลือแต่นามใครเรียกถามหาเราเปล่าเดียวดายนี่แหละหนามนุษย์เรามันก็เท่านี้เมื่อหมดลมก็ไม่มีซึ่งความหมายวิญญาณขาดปลาดรับดับจากกายหยุดวุ่นวายทุกสิ่งนอนนิ่งเลยเมื่อชีวิตของเรานี้มีลมอยู่จงเร่งสู้มันต่อไปอย่านิ่งเฉยดิ้นรนสู้มันต่อไปหัดให้เคยอย่าละเลยสร้างความดีทุกวี่วันเมื่อสิ้นลมจิตพรากจากโลกนี้เราจะได้พาเอาความดีไปสวรรค์จะทำบาปน้อยนิดให้มันติดพันเพราะบาปนั้นจะเป็นเงาตามเราไปสู่นรกอเวจีที่มืดมิดสุดที่ใครจะตามติดไปช่วยได้ต้องทนทุกข์สยดสยองในกองไปตามแต่กรรมของผู้ใดที่ได้ทำมันละออดขอดุอารักษาศีลสอนลูกหลานเป็นอาจินทุกเช้าค่ำให้รู้จักสร้างสร้างความดีมีคุณธรรมอย่าลืมคำศาสนาสอนวอนให้ดีเราเกิดมาเพื่อตายไม่ใช่อยู่ ทุกผู้ต้องจากไปในโลกนี้เมื่อเราเกิดมาเป็นคนได้ทั้งทีจงรีบสร้างความดีติดตัวตนมันเร่งทำความดีเสียเจตนาแสวงหาสิ่งมีคุณบุญกุศลทรัพย์ภายนอกเป็นของโลกโศกระคนทรัพย์ภายในประจนไปภัยตัวพ้นภัยตัวทุกวันนี้เราเดินไปตามท้องถนนก็เห็นแต่คนอยู่มากมายน่าปวดหัวทั้งหญิงชายเด็กผู้ใหญ่เดินกันนัวแถมมีมั่วครึ่งชายหญิงอิงกันไปได้เกิดความสงสัยขึ้นในจิตว่าใครเคยคิดเหมือนกับฉันกันบ้างไหมว่าตะแบงเกิดขึ้นมากันทำไมให้ขวักไขว่มั่วซั่วทั่วบ้านเมืองบางเกิดมาจนแก่ตายแต่ไร้ความสุขอมแต่ทุกข์ทำอะไรไม่ได้เรื่องต้องอดมื้อกินมื้ออยู่เนืองๆนับว่าเปลืองเสียทีที่เกิดมาแต่มีบางคนไม่ได้แกล้งแซงมาเกิดกลับเลยเถิดรวยเหลือหลายน่าอิจฉาเงินดังคาบช้อนทองประคองมาจากอุราแม่มันนั่นก็มีบางเกิดมาจนจนเพลินเกินวัยหนุ่มงานรันดุมสุมกบาลพานหมองสีจะหาเมียสักคนก็ไม่มีเลยทู่ซีอยู่เดียวดายแต่กายคานแต่บงคนหาเมียง่ายใช้เมียคล่องดังเปิดซ่องส่วนตัวเกษมสารเบื่อคนนี้หาคนนั้นมันชื่นบานแสนสำราญงานกามาเข้าท่าจังบ้างทำงานเช้ายันค่ำหน้าดำไหมหาเงินได้ชักหน้าไม่ถึงหลังต้องวิ่งหาบาบูกู้สตังมาประทังชีวีมีมากมายแต่บางคนมาทำงานตะวันโด่งคอยยืนโค้งกุมกางเกงเบ่งเหลือหลาย งานจะทำเสียเลียเจ้านายผลสุดท้ายเงินเดือนกามตามไม่ทันบ้างเกิดมาโชคดีเป็นตำรวจคอยจับตรวจใบขับขี่ขมีขมันตั้งด่านเถื่อนแถมคุมซ่องหย่อนพนันบ่อนพนันยศของท่านนั้นแค่จ่าแต่ว่ารวยกว่านายบางโชคดีได้รับเลือกเป็นสสแต่จะรอให้ท่านช่วยนั้นอย่าหมายเพราะงานท่านยุ่งมุ่งตัดถนนให้กับควายเพื่อยักย้ายโกงราคาค่าที่ดินบ้างเป็นพระละกิเลสยังไม่หมดคอยจับจดกับสีกาพาเสียสิ้นแจกเครื่องราชดังตัวแทนของแผ่นดินใครได้ยินก็สมเพชเวทนาบ้างก็เป็นโต๊ะครูอวดรู้มากรู้กว่าหลักคำสอนของศาสนาโน่นนี่ผิดวิทยานอกตำราใครจะว่าอย่างไรชอบใจครูนี่หรือคติธรรมของคำนี้แต่ก็มีคนเรียกขานกันสุดหรูว่ามนุษย์เรานั้นสุดประเสริฐเลิศน่าดูแต่ยังสู้คนไม่ได้สะใจดีอันคำว่าคนกริยามันแปลว่ายุ่งดังพายที่พุ่งลงหม้อแกงให้ถูกที่คนมันเรื่อยไปของเล็กใหญ่แหลกสิ้นดีสมกับที่เป็นนิยามคำว่าคนไหนๆเราเกิดมาเป็นคนเช่นกับเขาทำตัวเราให้มันเข้าอย่าสับเข้าท่าอย่าสับสนสร้างคุณค่าเสริมราคาให้กับตนสร้างกุศลและสร้างชีวีให้มันดีงามอย่าให้เสียท่าทีที่เราเกิดเปล่าใครรู้เขาจะตั้งท่าว่าเหยียดหยามเกิดเป็นคนเพียงเที่ยวรูปเพียงชั่วนามแต่หาคุณงามความดีไม่มีเลยครับวะบิลลาฮ์วะเราฟีวะฮิดายะวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์